สำนักงานเกษตรอำเภอคลองท่อม สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ โดยทางสำนักงานเกษตรอำเภอคลองท่อม ได้มีการประชุมสำนักงานประจำเดือนธันวาคม เพื่อสรุปผลการดำเนินงานและวางแผนการดำเนินงาน วันที่ เก้า รับการติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการเพิ่มประสิทธิภาพปาล์มน้ำมันหรือ อาร์ เอฟ พี โอ วันที่ ยี่สิบหก ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ หรือ Field Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ธันวา ร่วมอบรมโครงการเชื่อมโยงสินค้าเกษตรปลอดภัยจังหวัดกระบี่ ณ โรงแรมกระบี่รอยัล สอง การเยี่ยมเยียนโดยทางสำนักงานเกษตรอำเภอคลองท่อม ได้มีการลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนเกษตรกรตำบลพรุดินนา และในวันที่ เจ็ด ธันวา จัดประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรระดับอำเภอครั้งที่หนึ่ง และจัดอบรมกิจกรรมพัฒนาเกษตรกรสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์รายใหม่ ในโครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน ณ หมู่ที่ ห้า ตำบลพรุดินนา วันที่ สิบสาม และ ยี่สิบเจ็ด จัดอบรมกิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตปาล์มน้ำมัน ในโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ณ หมู่ที่ แปด ตำบลพรุดินนา วันที่ สิบสี่ ร่วมต้อนรับคณะกรรมการประกบกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลคลองท่อมใต้ วันที่ สิบสี่ จัดเวทียกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชนจากระดับปานกลางเป็นระดับดีครั้งที่หนึ่ง วันที่ สิบสี่ และ ยี่สิบเจ็ด ลงพื้นที่ติดตามและให้คำแนะนำโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน วันที่ สิบสี่ และ สิบห้า จัดอบรมศึกษาดูงานเกษตรกรเข้าสู่มาตรฐาน จี เอ พี ในโครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร วันที่ สิบห้า ร่วมงานวันดินโลกหรือ World Soil Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ แปลงโคกหนองนา พัฒนาชุมชนของนายประกอบไหลทอง ณ หมู่ที่ หก ตำบลพรุดินนา วันที่ สิบห้า ติดตามเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรทางเลือก แก่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันและยางพารา ณ หมู่ที่ ห้า วันที่ สิบห้า เยี่ยมเยียนศูนย์การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรศูนย์เครือข่าย วันที่ สิบหก จัดประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่ายสปก.แปลงใหญ่ ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบ ร่วมต้อนรับคณะกรรมการตรวจสอบผลงานเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำสวน และสาขาเกษตรผสมผสานระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห หกสิบหก วันที่ ยี่สิบเอ็ด จัดอบรมครูนักเรียนและผู้ปกครองในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก จัดเวทีถ่ายทอดความรู้แปลงใหญ่ครั้งที่สอง โดยแปลงใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวน หก แปลง และแปลงใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวน หนึ่ง แปลง วันที่ ยี่สิบสอง ร่วมอบรมการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและกำจัดศัตรูพืช โดยวิธีผสมผสาน วันที่ ยี่สิบหก รับการตรวจประเมินผู้จัดการกลุ่มเพื่อเตรียมความพร้อมการตรวจรับรองมาตรฐาน อาร์ เอ พี โอ สำหรับงานด้านอื่นๆ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอคลองท่อม ได้มีการร่วมกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ โดยมีการร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร ถวายพานพุ่ม และกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่อำเภอคลองท่อม วันที่ เจ็ด ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในวันที่ แปด ร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ สิบสอง ประจำเดือนธันวาคม ณ ที่ว่าการอำเภอคลองท่อม วันที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านทุ่งวิทยาพัฒน์ หมู่ที่ สาม ตำบลเกาะลันตาน้อย อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ ยี่สิบสอง ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา และร่วมต้อนรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ณ ที่ทำการวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปกาแฟสดสตรีคลองท่อมเหนือ วันที่ ยี่สิบสาม ร่วมพิธีมอบบ้านโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ณ หมู่ที่ สอง ตำบลคลองท่อมเหนือ สำนักงานเกษตรอำเภอคลองท่อม ขอบคุณค่ะ